สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY นะคะ วันนี้พ่อพลพาสองแม่ลูกออกมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ริมน้ำมูล ข้างวัดป่าหนองพยอมนะคะ เด็กน้อยแบบว่าคึกคักมากเลยอะ ดูดูค่ะ วิ่งไล่น้องหมา ดูวิ่งไล่น้องหมาเข้าไปข้างในแล้ว ไม่รอแม่เลย วิ่งไล่น้องหมาไปแล้ว ดูค่ะ ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยสิ วิ่งไล่น้องหมาดูสิ ดูสิ ดูสิ หายแม่แล้วทีนี้ มาทางนี้ โอ้ย ดูไล่น้องหมาดูสิ มาทางนี้เด้อ แม่อยู่ไหน โอ้ย ดู เด็กน้อยนี่ไม่ได้กลัวน้องหมานะ วิ่งไล่น้องหมาใหญ่เลย แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน มารอแม่อยู่นี่แหละ โอ้โห เห็นน้องหมาไม่ได้ฮะ ลืมแม่ทันทีเลยอะ อยากวิ่งหยอกเล่นกับน้องหมานะ ดูดูดู <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยนี่ไล่หมาวัดเลยบ่ลูก โอ้ คึกคักใหญ่เลยเนาะ ทำไมหนูสนุกสนานนะ ได้ออกมาวิ่งเล่นนี่
มามามา
สนุกใหญ่เลยนะ ดูหน้าตามอมแมม
เออ นั่นแหละของกินเจ้า
อะไร
เอาไม่กินบ่วันนี้นะ อันนี้ตัวกินได้เนี่ย
ไปแม่ไป ลูกชายแม่คึกคักน่ะ วันนี้น่ะ ลูกชายแม่คึกคักมากเลย เขาวิ่งไล่น้องหมากันแบบว่า เมามันมาก เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนู่นนะ ทางนู้น น้ำขึ้นมาถึงถนนแล้ว ดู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 คุณแม่สิ ถูมาสุดทางเอาโลด ไปไปเดินตามลูกชายไป ถึงแล้วนะคะ นี่น้ำท่วมจะถึงถนนแล้ว พ่อพลพามาอาบน้ำตรงนี้นะคะ อาบน้ำกันตรงนี้ น้ำท่วมตรงนี้นะคะ ขึ้นสูงมากแล้วน้ำ ท่วมถนนเลย ตรงนี้เป็นถนนนะนี่ ท่วมหมดเลย โอ้โห ถูกใจมากสองแม่ลูก ถูขี้ไคลให้หน่อย นี่นะ แช่น้ำเลยนะทีนี้ มาใส่หยังใส่โมง
มาดูเรือ
ดูเรือ
ดูเรือยันพายุฝนตกมากก็
พายุเท่ๆ นี่ มื้อนี้ก็ตกแฮงอีกเลย อุ้ย ดูเด็กน้อยถูกใจ ถูกใจน้ำนะคะ เออ ดู ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องเลย ถูกใจหลาย ตรงนี้เป็นถนนนะคะ นี่ท่วมหมดแล้ว โอ้ย มันขามตรงนี้เบิดแล้วตัวนี้
หมดแล้ว
เออ น้ำมันไหลจากนี้ไปนั่นตัวนี้ไหม ไหลเข้าไปทางวัดตัวนี้เนาะ เอาใส่โมงสิบ่ถืกปลาบ่ เนาะ น้ำมันไหล น้ำไหลเข้าวัดหมดแล้ว เข้าสระวัดนะนี่ ไหลจากทางซ้ายไปทางขวา ตรงนี้ก็เป็นถนนนะนี่ ท่วมหมดเลย อู้ ใครเขามาใส่โมงตรงนี้บ่
ระวังเด้อ
ฮะ
ระวังช้างน้อยแม่น คนเขากะเคยเบ็ดเองบ่แม่นเนาะ
เบ็ดบ่
หัวเบ็ดอยู่
ก็ใส่เบ็ด ก็ใส่เบ็ดแบบวิธีนี้เลยเนาะ โอ้
ดูดู จับดูมีเบ็ดบ่ หื้อมอง จับเชือกกันดูเลย มีเบ็ดดู
แฮ่ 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 มา มา ถอยก่อนลูก ถอยก่อน ถอยก่อน มา มา ถอยก่อน จักสิไปเล่นทางใดบ่เท่านี้
เอามา หายอก
ถอย ถอย ถอยไปเล่นกับแม่นู่นน่ะ โอ้ เออ น้ำไหลเด้อตรงนั้น น้ำไหล น้ำไหล ขนาดถนนสูงมากเลยนะ ดูเด็กน้อยรู้นะว่ามันลึกนะคะ <laughs> จะค่อย slow motion ลงว่าไม่ลงไปข้างล่างนะลูก ว่าไม่ลงไปข้างล่างนะลูกน้ำลึก ดื้อแล้วดื้อแล้ว เขาใส่เบ็ดใส่อะไรไว้ไหมแถวนั้นน่ะ ว่า มาเด้อลูกเด้อ โอ้โหสดชื่นมากเลยอ่ะ สดชื่นมากเลยดูโอ้ยสไลเดอร์ <laughs> สไลเดอร์ เด็กน้อยสไลเดอร์แล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยคึกคักเอ้ยเด็กน้อยคึกคักค่ะ คึกคักใหญ่ เอ้ย สนุกเขาเลยแหละ สนุกมากมาย เล่นน้ำอิ่มแล้วก็พากันกลับบ้านได้แล้วค่ะทีนี้ มากันแล้วนะคะ ดูค่ะ ขากลับพ่อพลพ่วงนะคะ <laughs> พ่อพลพ่วงนะคะพ่วงเด็กน้อยกับแม่ เดี๋ยวเด็กน้อยจะไล่น้องหมาพ่อพลเลยบอกว่าพ่วงขากลับดีกว่า เออหือมาแล้วนะคะหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อกับแม่สุดสวย เออหือแบบว่ารวดเร็วมาก ดูท่าเดิน แม่เร็วรีบกลับบ้านเราอาบน้ำอิ่มแล้ว เราเล่นกันอิ่มแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
แกงเร็วฟ้าผ่าครับ
เออโอ้โห ได้อาบน้ำกันเสร็จแล้วทำไมเดินเร็วแท้จะรีบไปไหนลูก
เร็วทะลุ
โอ้
เร็วทะลุมิติ
โหทำไมรีบแท้ รีบมากเลย
เพราะว่าไม่มีรถครับผมต้องเดินเร็วครับ
รีบมากเลยนะคะ โอ้แบบว่าประมาณว่าแม่เร็วเร็ววิ่งเลยนะวิ่งเลยนะไม่ใช่ว่าแม่ชวนลูกวิ่งนะลูกเอาชวนแม่วิ่งไง โอ้โห เร่งรีบกันเหลือเกิน ก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็ได้มาเล่นน้ำด้วยนะผ่อนคลาย ถูกใจมาก มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูน้องวาได้หญ้ากินอย่างอร่อย อ้าวตาหนูไปโดนอะไรมาตา ฮะปะแป้งมาเหรอ ปะทรายมาเหรอ ตาข้างหนึ่งหนูปะทรายมา เห่ากันเต็มเลยน้องหมานี่ เอากันเต็มเลยน้องหมานี่ โอ้ยน้องวาบอกว่า น้องวาอร่อยอร่อย อร่อยครับผม ได้อาบน้ำได้เดินออกกำลังกายมาอย่างนี้ก็รู้สึกว่า ได้รีแลกซ์มากๆเลยนะคะ ดูคุณแม่ของเรา คุณแม่แบบยังไม่ได้ใส่โซ่ให้นะแต่คุณแม่ก็ไม่ไปไหนนะคะ คุณแม่ของเรานิสัยดีเยี่ยมมากเลย เนาะคุณแม่เนาะ ดูไปถูเนื้อถูตัวจนว่า มันถลอกหมดเลยตามเนื้อตามตัวตามหัว ดูอะที่เป็นตุ่มๆอะถลอกหมดเลย ถูแรงเหลือเกินเนาะคุณแม่เนาะ ไม่ได้ผูกโซ่ให้นะคะแต่ก็ไม่ไปไหน ให้แต่สายตามองเห็นลูกชาย ชอบคลิปนี้นะคะคุณแม่จ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช้างท้อง21เดือนด้วยนะคะ คุณแม่ช้างท้องของเราก็กินอย่างอร่อยมากมายเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวต่อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ